สวัสดีครับ PIKchannel ครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับเกม Seven Knights 2 ครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องวิธีเพิ่มพลังต่อสู้ของบัญชีนะครับหรือพลังรวมของบัญชีเรานั่นเองนะครับแล้วเราจะเพิ่มพลังของบัญชีได้ยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันนะครับแล้วสาเหตุที่เราต้องเพิ่มพลังลบรวมของบัญชีเนี่ยเพราะอะไรเนี่ยดูด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเราสะสมครบ 170,000นะครับเราก็จะได้เซอินระดับสีฟ้ามานะครับ114,000ก็จะได้ลูดี้นะครับยิ่งเราสะสมคะแนนเรา ของบัญชีเนี่ยได้มากเท่าไหร่เราก็จะได้ของรางวัลตามที่เขาระบุนี่เลยนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับทีเด็ดของเรา ถ้าเราสะสมได้ถึง 300,000 ไวเนี่ยเราก็จะได้ตัวละครระดับตำนานซึ่งก็คือเลเชลตัวนี้ไปเลยนะครับแล้วสิ่งที่เราต้องการที่สุดเลยนะครับก็คือถ้าเราสะสมพลังถึง2ล้านได้เราจะได้ตัวระดับตำนานบวกมานะครับนั่นก็คือเซอินสีแดงตัวนี้นี่เองนะครับนั่นคือเป้าหมายหลักเลยนะครับแต่ในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ยตอนนี้เขาได้เพิ่มระยะออกไปอีกนะครับน่าจะประมาณ 3-4 ล้านแล้วก็ได้ตัวอื่นมาเพิ่มอีกด้วยนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถเพิ่มค่าพลังต่อสู้ของบัญชีได้ยังไงบ้างนะครับไปดูกันเลยเรามาดูวิธีการเพิ่มพลังรบรวมกันดีกว่าครับเริ่มจากวิธีแรกเลยนะครับเป็นวิธีง่ายๆเลยนั่นก็คือการอัพเลเวลของตัวละครนะครับ ยิ่งเราอัพเลเวลของตัวละครแต่ละตัวที่เรามีเนี่ยมากขึ้นเท่าไหร่พลังรบรวมของเราก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะครับแต่ตอนนี้ผมไม่มีขวด skill EXP อัพให้เนาะก็อาจจะไม่เห็นภาพนะครับแต่ยิ่งเราอัพทุกตัวให้เลเวลสูงขึ้นพลังรบของแต่ละตัวมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วพลังรบของแต่ละตัวเพิ่มขึ้นมันก็จะส่งผลถึงพลังรบรวมของบัญชีเราด้วยนะครับ ต่อไปวิธีที่2นะครับนั่นก็คือวิธีการอัพ skill ของตัวละครแต่ละตัวเหมือนกัน ยิ่งเราอัพ skill ของแต่ตัวละครแต่ละตัวสูงขึ้นเท่าไหร่พลังรบรวมก็จะขึ้นเดี๋ยวผมเอาไปให้ดู เพิ่ม50นะครับ skill ละ50 skill ละ50 50 5 skill 55ก็250แล้วนะครับยิ่งเราอัพมากขึ้นเท่าไหร่ตัวละครตัวนี้ก็จะยิ่งมีพลังรบมากขึ้นเท่านั้นนะครับแล้วก็จะส่งผลถึงพลังรบรวมของบัญชีเราด้วยนะครับไปเราไปดูวิธีต่อไปกันดีกว่า วิธีต่อมานะครับก็คือการอัพศักยภาพของตัวละครแต่ละตัวที่เรามีอยู่นะครับ ยิ่งเราอัพมากเท่าไหร่ตัวละครก็จะยิ่งมีค่าความสามารถของตัวเองเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนะครับอย่างอัพเพิ่มพลังโจมตีก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับอย่างถ้าผมอัพขั้นต่อไปเนี่ยจะได้252นะครับ อัพขั้นต่อไปของพลังป้องกันจะได้96อัพขั้นต่อไปของเลือดก็จะได้เลือดเพิ่มมาอีกเป็น 1,000 นะครับก็คือจาก500เป็น 1,000 เราก็จะได้ ค่าพลังรบพื้นฐานของตัวละครเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็จะยังได้ค่าพลังรบของบัญชีเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับตอนนี้ผมไม่สามารถอัพให้ดูได้นะเพราะว่าตัวขวด skill ผมเนี่ยมันไม่พอนะครับไปเราไปดูวิธีต่อไปกันดีกว่า วิธีต่อไปนะครับนั่นก็คือการอัพค่าพลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ ระบบมันก็จะคล้ายระบบ rune ของเกมอื่นนั่นเองนะครับโดยที่เราอัพ ตรงเนี้ยมันก็จะไปส่งผลถึงตัวละครทั้งหมดที่เรามีนะครับอย่าง rune สีแดงเนี่ยจะเป็น ในด้านการโจมตีนะครับก็จะมีการโจมตีคิด เพิ่มโจมตีเพิ่ม critical เพิ่มความเสียหาย critical เจาะเกราะแล้วก็การโจมตีต่อเนื่องก็คือการตีเบิ้ล2ทีนั่นเองนะครับแล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยจะไปในทิศทางในการป้องกันนะครับจะมีเพิ่มป้องกันเพิ่มอัตราบล็อกอะไรพวกนี้นะครับส่วนสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นลด cooldown กับเลือดนะครับแต่เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยก็จะมีเพิ่มมาให้เราอีกถึง4ช่อง rune เลยนะครับ ก็รอคอยกันต่อไปนะครับเอาอันนี้ให้เต็มก่อนนะครับผม แล้ววิธีต่อมานะครับที่ผมบอกว่าเราต้องอัพค่าพลังของแต่ละตัวอัพศักยภาพอัพเลเวลอัพ skill เนี่ยมันส่งผลกับตัวสมุดภาพของเราด้วยนะครับสมุดภาพจะอยู่ในเมนูนี้นะ นี่สมุดภาพแล้วเข้ามาในอัศวินนะครับ ยิ่งเราอัพตัวละครที่เราได้มาเนี่ยมากขึ้นเท่าไหร่เราก็จะได้ค่า status เพิ่มขึ้นจากสมุดภาพมากเท่านั้นนะครับอย่างเนี่ยผมอัพ3ตัวเนี่ยไปเลเวลสูงและ skill สูงศักยภาพแล้วก็มีพลังโจมตีความชำนาญของตัวละครเนี่ยคือการใช้บ่อยนะครับความชำนาญของตัวละคร ก็จะยิ่งเพิ่ม stat ให้กับตัวสมุดเนี่ยแล้วก็ไปส่งผลกับตัวละครของเราเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าให้พยายามอัพตัวละครทุกตัวนะครับที่เรามีอยู่นะครับหรือตัวที่เราไม่มีก็พยายามไปเปิดกาชาหาให้มันมีนะครับแล้วก็อัพขึ้นมาเพื่อเราจะได้ค่า stat พวกนี้จากสมุดด้วยนะครับนอกจากตัวละครแล้วนะครับ พวกอุปกรณ์เราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยถ้าเราสะสมครบทั้งเซตเนี่ยเราก็จะได้ค่า stat เพิ่มขึ้นมานะครับ เห็นไหม เนี่ยสะสมครบเราก็ได้สะสมไม่ครบเราก็ได้แต่อาจจะได้น้อยนะครับถ้าเราสะสมครบจาก16ก็จะเป็น20นะครับ สัตว์เลี้ยงก็เช่นกันสัตว์เลี้ยงเราก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าเราได้ตัวสัตว์เลี้ยงมา อย่างตัวเนี้ยผมได้มา1ตัวนะครับในกองทัพทหารกองทหารพินาศนะครับ ยิ่งสะสมเพิ่มขึ้นเราก็จะยิ่งได้ stat เพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวผมหาก่อนว่าผมมีแบบตัวที่มีครบไหม ยังไม่มีแต่อันนี้ใกล้เคียงสุดนะครับนี่ มี3ตัวถ้าผมได้ตัวที่4มาผมก็จะได้เป็นค่าเจาะเกราะเนี่ยไปไม่สดประสิทธิภาพการป้องกันเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก3หน่วยกันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าให้พยายามไปสุ่มหากันนะครับถ้าเกิดว่าเรามีรูบี้เหลือพอนะครับ วิธีเพิ่มพลังรบรวมวิธีต่อมานะครับนั่นก็คือการใส่อุปกรณ์ให้กับตัวละครทุกตัวที่เรามีนะครับสังเกตเลยใน ID ผมเนี่ยผมจะใส่อุปกรณ์ให้กับทุกตัวที่มีเลยนะครับแล้วผมก็จะพยายามเน้น ให้เซตเนี่ยมันตรงกันเพราะว่ามันจะได้ค่า stat พื้นฐานเพิ่มอีกตามจำนวนเซตที่เราใส่เพิ่มนะครับอย่างอันเนี้ยมันเพิ่มพลังโจมตี ขึ้นอีก 14% นะครับเราก็จะยิ่งได้ stat พื้นฐานของตัวละครมากขึ้นเราก็จะได้พลังรบมากขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองถอดให้ดู ค่าพลังรวมหายไปถึง 1,774 นะครับ ถ้าเราใส่กับเข้าไปใหม่ค่าพลังรวมเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ได้ทั้งค่าพลังของตัวละครและค่าพลังรวมของบัญชีเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีต่อไปกันดีกว่า ต่อมานะครับนั่นก็คือการตีบวกไอเทมนะครับ ยิ่งเราตีบวกไอเทมสูงขึ้นเท่าไหร่ ค่าพลังของอุปกรณ์ก็จะเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะส่งผลให้ค่าพลังของตัวละครที่เราใส่อุปกรณ์นั้นๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ก็จะทำให้ค่าพลังลบของบัญชีรวมเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ วิธีต่อมานะครับก็อาจจะสิ้นเปลือง ruby นิดนึงนะครับ เพราะว่าการอัพ skill master เนี่ยมันจะต้องรอเลเวลของบัญชีเราถึง ตามที่เขากำหนดนะครับ อย่างอันนี้เลเวล25 ก็จะได้ปลด skill พวกนี้มานะครับ 30 35 ไล่ไปนะครับ อย่างอันเนี้ย40 ก็ต้องใช้ 1,700 ruby ในการปลด skill ขึ้นมานะครับ แล้วมันช่วยเพิ่มพลังให้กับบัญชีเรายังไงอย่างแรกเลยนะครับ มันจะช่วยปลด ช่องในการใส่ต่างหูสร้อยคอและ แหวนนะครับ อย่างเมื่อกี้หัวข้อเมื่อกี้ที่ผมบอกไปว่าเราตัวละครเรายิ่งใส่ของเยอะ เราก็จะยิ่งได้ค่าพลังพื้นฐานเยอะนะครับ ก็ถ้าเราปลดของพวกนี้ได้ เราก็จะสามารถหาพวกแหวนสร้อยต่างหูมาใส่ให้ตัวละครและเพิ่มพลังลบไปได้อีกนะครับ และนอกจากนั้นนะครับไอ้ skill อื่นๆเนี่ยมันยังเพิ่มค่าพลังอย่างเงี้ยเพิ่มพลังโจมตี อันนี้เพิ่มค่า critical อันนี้เพิ่มความเสียหายอะไรพวกเนี้ยมันก็จะเพิ่มพลังรวมให้กับ ID เราได้เหมือนกันนะครับหัวข้อต่อไปที่จะเพิ่มพลังลบรวมให้กับบัญชีเราได้นะครับนั่นก็คือการที่เราไปสุ่มกาชา และเรามาปลดล็อกตัวละครที่เรายังไม่มีนะครับโดยพื้นฐานของตัวละครที่เรามีเนี่ยมันจะมีค่าพลังลบ พื้นฐานอยู่นะครับอย่างตัวเนี้ยถ้าไม่ใส่ของเนี่ยค่าพลังลบรวมก็จะอยู่ประมาณ 2,500 นะครับถ้าเราไปปลดตัวละครที่เรายังไม่มีอย่างต้องดูสีฟ้านะเพราะสีขาวผมมีหมดแล้วสีฟ้าเนี่ยถ้าถอดของออกไปก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 3,500 นะครับ ถ้าเราปลดพวกนี้ได้ทั้งหมดเนี่ยเราก็จะได้เพิ่มมาอีกตัวละ 3,500 เลยนะครับยิ่งถ้าเราได้สีแดงเราก็จะยิ่งได้ค่าพลังพื้นฐานเยอะขึ้นไปอีกนะครับและนอกจากนั้นเรายังเอาตัวพวกเนี้ยมาอัพ skill อัพเลเวลและใส่ของเพิ่มพลังให้กับบัญชีของเราได้อีกนะครับแต่ว่ามันก็จะสิ้นเปลือง ruby หน่อยโดยที่เราต้องเอา ruby ไปสุ่มตัวละครมานะครับมาเรามาดูขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะเพิ่มพลังให้กับบัญชีของเราได้นะครับ นั่นก็คือ เหมือนกับการสุ่มตัวละครเลยก็คือการสุ่มสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับยิ่งเราปลดล็อกได้ เราก็จะได้ค่าพลังพื้นฐานของตัวละครเพิ่มขึ้นนะครับแต่อันนี้เราไม่สามารถอัพอะไรมันได้นะเราจะได้แค่ค่าพลังพื้นฐานเนี่ย 2,500 สีเขียวอยู่ 5,000 สีฟ้าอยู่ 7,500 ถ้าผมจำไม่ผิดพวกสีแดงเนี่ยจะอยู่หมื่นกว่าๆเลยนะครับ เนี่ยมันก็จะยิ่งเพิ่มค่าพลังลบรวมให้กับบัญชีเราขึ้นไปอีกนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับวิธีการเพิ่มค่าพลังลบรวมของบัญชีนะครับว่ามีวิธีไหนบ้างที่สามารถทำให้เราได้ค่าพลังลบรวมเพิ่มนะครับนอกจากเราจะได้ค่าพลังลบรวมเพิ่มแล้วเนี่ยเรายังได้ของรางวัล จากขั้นต่างๆอีกนะครับนอกจากนั้นนะครับตัวละครที่เรามีเนี่ยยังเก่งขึ้นจากวิธีต่างๆที่ผมบอกไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาดีๆของเกม Seven Knights 2 นะครับถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปสอบถามกันเข้ามาได้นะครับถ้าผมสามารถทำให้ได้ผมจะมาทำลงไว้ให้นะครับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย